อันไหนคือกดลงหรืออันไหนคือกดขึ้นคะ
โอ้
ให้ลองใช้จากสุ่มแล้วก็ยืนโผล่ไปดูกันว่าใช่หรือเปล่านะ
งงเลยล่ะ
รู้สึกคุ้นมากเคยเอามาใช้สอน
1แล้วกันค่ะ
5ละกัน
0ไม่ดีเลย
2ค่ะ
2ค่ะ
2เหมือนกันครับ
ถ้าให้แก้ดีไซน์อาจจะมีการเอาลูกศรนะคะ เข้าไปในแบบตัวบล็อก
น่าจะเจ็บไปอยู่ร่องตรงกลางน่าจะไม่รอดพี่ไม่เล่นดีกว่า
มันเล่นได้เดี๋ยวมันก็ยากเนาะว่าจะบิดตัวไปให้มันลงตรงไหนดี
เป็นการเล่นเหมือนเสี่ยงโชค
1แล้วกันให้คะแนนเรื่องมันทำมาแล้ว
นี้ create อันนี้ให้4
ให้5ครับสวยครับ challenge
ถ้าแก้ไขได้แบ่งช่องมาเลยตั้งแต่ข้างบน
แยกทางขึ้นไหม
รู้สึกว่ามันก็สวยดีแต่ว่าคงไม่เอาไปใช้
สมมติหูมีตรงนี้ใช่ไหมเราต้องหมุนมาอย่างนี้ให้หูมันออกมาด้านข้าง
เราจะกินแบบนี้ทำไมเนาะพี่ไม่ซื้อตั้งแต่แรกดีกว่าอันนี้ให้0แล้วกันครับ
ให้2
ให้5ค่ะอุตส่าห์ทำลายน่ารัก2
3รู้สึกว่ามันหันทางไหนมันก็แทงไปหมดเลยแบบไม่แทงบนก็แทงล่าง
จริงๆอ่ะตัวเนี้ยไม่ค่อยชอบเลยตั้งแต่สมัยมหาลัยเหมือนกัน
ถ้าคนถนัดซ้ายนี่คงคิดว่าให้ประมาณแบบ2-3ประมาณนี้ค่ะอยากออกแบบให้ถาดรองมันสามารถแบบหมุนได้
เราคงไม่กล้าเข้า <laughs> ตอนเข้าอาจจะต้องหาเสื้อมาปิดหรือถ้าใครพกร่มไป กางร่ม
สมมุติว่าเขาสร้างขึ้นมาเฉพาะกลุ่มนั่นแปลว่าเขาเข้าใจกลุ่มเป้าหมายเขาดีมากๆจะให้8สำหรับกลุ่มนั้นคนทั่วไปก็อาจจะได้สูงแค่เอากระจกออกไปก็น่าจะดี
จริงๆสนใจในตัวของ session เรื่องของการ Vibe Design อะค่ะคิดว่าเอาไปปรับใช้ได้
รู้สึกว่าเราควรเอาผู้ใช้งานเป็นหลักเขาสะดวกสบายหรือเปล่า
ถ้าไม่มีกระบวนการความคิดหลังจากเราดีไซน์อะค่ะมันก็อาจจะเกิดเคสในรูปที่ผ่านมาได้
งานออกแบบมันเป็นงานดีไซน์มันไม่ได้มีผิดไม่มีถูกถ้ามันใช้งานได้จริงพี่ว่างานชิ้นนั้นก็ใช้ได้
การออกแบบมันคือ solving problem อะถ้าเป็นดีไซเนอร์ที่ดีเราจะตามไปซ่อมของเหล่านั้นให้หมด solution ที่เราสร้างก็จะเป็นของขวัญที่ดีให้ผู้ใช้